ฟังมาทั้งหมดนี่ก็แสดงว่าความทุกข์ความสุขนี่มันอยู่กับตัวเราแค่นี้เองมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะวางใจยังไง
ใจเราคิด ใจเราปรุง ทั้งหมดทั้งปวงถ้าไม่มีตัวปรุงแต่งลงไปนี่ไม่เป็นทุกข์หรอก
สุดท้ายทั้งหมดที่สนทนากันนั้นวันนี้ก็คือตัวทุกข์ใช่ไหมครับพ่อ
อันนี้ จบแล้วเหรอ
ยังครับพ่อที่เริ่มมาครับพ่อคือตัว
ยัง
อ๋อ
ทุกข์สุดท้ายก็คือเพราะเราโง่เองใช่ไหมครับพ่อที่เรายังเกิดมา
ฉลาดน้อย เพราะเราเกิดมานะ เพราะเรามีตัวเกิดเองเนี่ยเรามาเกิดเองเนี่ยที่หลวงปู่มหาสิงห์ว่าโง่มาเกิดเองนะแท้เสือกมาเกิดเองโง่มาเกิดเอง ตัวอวิชชานำเกิดมา ไม่ต้องมาเจอแต่มาเกิดมายุคนี้ก็ดีเหมือนกันจะเห็นอะไรเปรียบเทียบนะแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรควรอะไรไม่ควร นะ ถ้าเรามาเกิดยุคที่สบาย โอ้โหไม่รู้จักความทุกข์เลยโอ้โหก็บรรลุธรรมยากนะ บรรลุธรรมยาก บางสถานที่ดวงดาวบางดวงที่พ่อเคยพูดให้ฟังเนี่ยอายุไขก็ต้องเท่าไหร่อ่ะเป็นหมื่นหมื่นปี ไม่อันนั้นไม่สามารถจะบรรลุโสดาบันอะไรได้เพราะว่านึกถึงความตายนึกไม่ออกเพราะอายุเขายืนเกินอายุเป็นหมื่นปี 16,000 ปีถึงจะตายอย่างเงี้ย มีอยู่นะ
นั้นแสดงว่าคนที่เกิดมาแล้วเห็นทุกข์เนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะมากมายแสดงว่าเป็นบุคคลที่โชคดีใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เขาจะคิดอย่างนั้นไหมล่ะ ตัวเขาไม่คิดอย่างนั้นตัวคิดว่าเขาอาภัพเหลือเกินเขาลำบากเหลือเกินเขาทุกข์เหลือเกิน ใช่ไหมล่ะแต่คนที่มันจะเผชิญทุกข์ได้แล้วมีความสุขในกองทุกข์นั้นได้นี่โอ้โหนี่คือกินสมบัติพระอริยะไปแล้ว นะมันอยู่ในกองเหมือนกับหนูตกหลังข้าวสารแล้วถ้าคิดอย่างนั้นได้ปรับใจอย่างนั้นได้มีความสุขในท่ามกลางความร้อนความทุกข์ได้อันนั้น เป็นเรื่องของหนทางที่จะเข้าสู่มรรคได้ง่ายนะ แต่ประเภทที่ว่ายังสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจอยู่เลยอันนั้นก็ยากอยู่ในการที่ จะตัดภพตัดชาติไม่ยังต้อง มีความสุขอยู่ใน เส้นทางของวัฏสงสารนี้ต่อไป เขาไม่ไปเรียกร้องทุกข์นะแค่นี้เราก็พอจะรู้อยู่แล้วนะไปเรียกมันได้โอ้ตายแล้ว
แต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าสมมติว่าพลิกจากปัญหาเป็นปัญญาให้ได้ว่านี่ก็เป็นโอกาสที่จะต้องเรียนรู้ก็ถือว่าเราก็วางกำลังใจแล้วก็ไปสู้ต่อเหมือนกับ
ใช่
ในสายของพระโพธิสัตว์เนี่ยเขาก็ยังมองว่ามีปัญหามันก็คือเป็นแบบทดสอบบารมีทดสอบกำลังใจตัวเอง
โอ้โห พระโพธิสัตว์นี่จุดหนึ่งนี่ที่เรายอมแพ้เลยยอมรับเลยท่านบอกว่าถ้าท่านต้องตายไปอีกเนี่ยแล้วท่านต้องมาเกิดอีกแล้วท่านมีความพร้อมที่จะต้องมาเกิดอีกแล้วดินแดนใดที่เป็นความสุขแม้แต่หน่อยเดียวเราจะไม่ไปขอเกิดตรงนั้นเลยนี่ปณิธานของท่านนะโอ้โหยอมแพ้ก่อน นะในพระโพธิสัตว์ถึง
ไปเกิดอยู่ในกองทุกข์อย่างเดียว
ขอเกิดในกองทุกข์ อันนี้ไม่ได้อธิษฐานนะนี่พูดถึงพระโพธิสัตว์ เป็นอย่างนั้นจริงถ้าสุขหน่อยเดียวเราไม่เกิดเลย
แล้วสมมติถ้าอย่างสมมติคนเข้าวัดปฏิบัติธรรมที่เขาชอบพูดมาบ่อยๆว่าปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วเจอปัญหาเยอะแยะอุปสรรคเยอะแยะเทียบกับก่อนเข้าวัดไม่เห็นเป็นอะไร
อันนี้ใจมันอ่อน ใจมันอ่อนก็เลยคิดอย่างนั้น บางทีเราจะรู้ได้ไงวิบากกรรมเราทำมา ไม่วิบากเก่าก็ดีวิบากในปัจจุบันนี้ก็ตามปัจจุบันในชาตินี้แหละ <coughs> ที่ตอนเด็กๆเราทำความชั่วทำความไม่ดีมาพอถึงเวลา ชั่วระยะหนึ่งเราได้เข้าวัดฟังธรรมแล้วก็ของเก่ามันโกยตามติดตัวมาก็เลยหาว่าอุ้ยปฏิบัติเข้าวัดเข้าวาแล้วก็กรรมเวรมันตามมาเหลือเกินฉันไม่เอาดีกว่ามันก็จมดองเบอร์ของเก่าอีกแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา มันเหมือนกับเราเป็นฝีอ่ะเราไปหาหมอ เขาก็ต้องผ่ามันก็ต้องเจ็บอ่ะแต่มันก็เจ็บอยู่โอ้โหเจ็บเพื่อจะเอาก้อนเนื้อนั้นออกเอาก้อนมะเร็งออกเอาก้อนเนื้อนั้นออกเดี๋ยวก็หายแต่เราไม่ทนตรงนั้นเพราะเราโอ้ยกลัวหมอเรากลัวมีดเรากลัวนู่นกลัว นี่ไงตรงความกลัวตรงนี้แหละเราบอกว่าเป็นวิบากไม่ใช่อะไรมันเป็นวิธีการรักษาอยู่แท้ๆนะมันนั้นนะ
เราก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งเพื่อจะให้ทุกอย่างผ่านไปได้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ว่าจะร้ายใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ใช่ใช่
เหมือนเคยอ่านธรรมะของพระคุณหลวงพ่อว่าไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าไม่ว่าจะสุขก็อย่าไปติดมันก็อยู่กับมันแบบธรรมดาไปเฉยๆ
ใช่ใช่ ผมไม่ติดมันนี่ไปติดเผือกอะไร
คนชอบคิดว่าถ้าปฏิบัติธรรมมันต้องมีความสุขแต่ในความจริงๆมันก็มีชีวิตเราก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์
ดูหลวงปู่เจ้าคุณนอนดิเป็นก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มนี่เลยท่านยังนอนยิ้มอยู่เลย ใช่ไหม มันมีความสุขข้างในแต่คนมักจะตีความสุขคือต้องสุขข้างนอกด้วยมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกัน ถ้าเรายอมรับอะไรได้ทุกอย่างมันก็เป็นสุขของมันเอง สุขเพราะเรายอมรับได้ ยอมรับไม่ได้เราก็เป็นทุกข์ไปทุกเรื่อง อันนั้นก็ไม่ถูกใจอันนี้ก็ไม่พอใจอันนี้ก็ติดติงไปหมด ไม่ใช่
แล้วการพิจารณาปฏิบัติเพื่อละทุกข์ในกรณีนี้เนี่ย ต้องเป็นผลมาจากการคิดวิปัสสนาใช่ไหมเจ้าคะจะไม่ใช่แค่นั่งสมาธิแล้วหายแต่ต้องนั่งสมาธิแล้วคิดด้วย
ถ้าไปพูดคำว่าโหวิปัสสนาดูมันจะดูยิ่งใหญ่อลังการไป คือ วิปัสสนาก็คือการคิดแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริง คิดยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้นี่แหละวิปัสสนาแล้ว นะแต่ถ้าเราพูดคำว่าวิปัสสนาโอ้โหฉันต้องนั่งเลยไม่ใช่ ยอมรับได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี่คือวิปัสสนาทั้งหมด เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็รอวันที่จะดับไปนี่คือวิปัสสนานะ
อย่างในสายอีสานเวลาปฏิบัติเนี่ยเขาก็บอกว่าปฏิบัติต้องเริ่มที่นั่งสมาธิถ้าอยู่ดีๆคิดอย่างนี้อย่างที่พระคุณหลวงพ่อสอนเลยเนี่ยมันจะเขาก็จะบอกว่ามันง่ายไปต้องปฏิบัติก่อน
อันนั้นอย่าไปว่ากันอันนั้นเขาทำมาแบบนั้น มันมีสุขาปฏิปทาปัญญาทุกขาปฏิปทาปัญญา อมสุขอมทุกขาปฏิปทาปัญญา <coughs> ก็คือว่าปฏิบัติแบบ บนเส้นทางของความทุกข์หรือปฏิบัติ เส้นทางของความสุขเริ่มจากตรงไหนมันแล้วแต่ นะแต่เราอย่าไปว่ากันว่าคนที่ก็อย่างคนเป็นเศรษฐีเขาจะกินข้าวกับถาดทองคำก็ได้แต่เราไม่มีอย่างนั้นเราก็ไปว่า เกินไปกินชามสังกะสีอย่างกูก็ได้ แต่คนเป็นเศรษฐีว่า ไม่เอาก็ฉันมีอย่างนี้ก็กินอย่างนี้มันแล้วแต่ว่าเราทำมาแบบไหนเรามีพื้นฐาน เรามีอุดมการณ์แบบไหนเรามีพื้นใจมาแบบไหน มันต้องมีของเก่ามารองรับด้วยมันจะไปกันได้
งั้นแสดงว่าผู้ที่ติดตามพระคุณหลวงพ่ออ่านธรรมะได้พิจารณาคิดลึกซึ้งตรงนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในการปฏิบัติด้วยเช่นกันใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เพราะขณะอ่านมันก็เป็นศีล ขณะอ่านศีลห้าครบมันนะศีลห้าเราครบแล้วเราไปฆ่าสัตว์ที่ไหนอ่านธรรมะ 4-5 บรรทัดก็ตาม10 บรรทัดก็ตาม ไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ไปลักของใครไม่เป็นกาเมเป็นชู้ไม่ได้โกหกไม่ได้กินเหล้าศีลห้าครบแล้วขณะที่อ่านอยู่ แล้วก็เป็นทานให้กับตัวเองให้ความรู้กับตัวเองให้ปัญญากับตนเองด้วยนะ <coughs> ให้กับคนอื่นด้วย ทานศีลเป็นภาวนาพออ่านแล้วเกิดปัญญาขึ้นมาอ๋อมันก็จะรู้แจ้งของมัน แล้วก็ปฏิบัติตามเท่านั้น อยู่ในนั้นทั้งหมดทั้งปวง
งั้นแสดงว่าธรรมะก็ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปดูไกลทำเท่าที่เคยทำปัจจุบันแต่ว่าพัฒนาให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ อ่านแล้วก็มาปฏิบัติอันนั้นมันคืออ่านศึกษาเนี่ยเขามีให้ทุก7 โมงเช้า <coughs> แล้วก็พออ่านเสร็จแล้วก็อย่าได้แต่อ่านผ่านเอามาปฏิบัติ ให้มันเกิดผลกับตัวเองคราวนี้แหละเมื่อเกิดผลกับตัวเองแล้วก็จะเกิดผลกับรอบคนรอบข้างทั้งหมดไปสังคมกับประเทศชาติได้หมดถ้าทุกคนได้ศึกษาจริงๆนะ แต่บางทีเราก็จะเหนื่อยใจไงว่าทำไมฉันอ่านอยู่คนเดียวทุกคนในบ้านไม่สนใจที่จะปฏิบัติไม่อะไรเลยประเทศชาติ มองไปก็เนาะ เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่เลย
งั้นแสดงว่าถ้ายังอ่านธรรมะพระคุณหลวงพ่อก็ยังได้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอยู่
ได้ทุกองค์แหละอ่าน ได้ทั้งหมดแหละของหลวงพ่อฤาษีก็ได้หลวงปู่ชาก็ชอบอ่าน
นะคะ
ลองไปหาฟังดูเดี๋ยวเรื่องการปล่อยวางเคยอ่านเนี่ยเคยฟังไหมไปเปิดดูนะเรื่องการปล่อยวางโอ้โหดีเขามีเสียงดนตรีด้วยต้องยังต้องยังต้องแล้วก็มีคนอ่าน
ต้องอ่านตามต้นฉบับใช่ไหมคะพ่อไม่ใช่แบบหาอ่านที่แบบว่าเขาตัดภาพแล้วก็แบบ
ให้ฟัง เอานั้นเลยอันนี้เขาก็เอามาของหลวงปู่ชาเลยหลวงปู่ชาวัดหนองบางทีเราฟังธรรมะทำบทเดียวกันแต่ต้องรู้ว่าตอนนั้นน่ะในช่วงตอนนั้นครูบาอาจารย์สอนใครเจาะจงลงไปหรือเปล่าเนี่ยบางทีนะ เหมือนกับทุกวันที่บางทีอ่ะดูจิตดูจิตรักษาที่จิต เป็น มันต้องดูด้วย เพราะฉะนั้นท่านสอนใคร อย่างหลวงปู่ดูลเนี่ย เราเคยได้ยินกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ที่บอกหลวงปู่ดูลบอกไม่ต้องไปอะไรให้ดูจิตอย่างเดียวดูจิตอย่างเดียว อันนั้นท่านสอนเศรษฐี เศรษฐีเขามีแล้วเขามีทุกอย่างแล้วเราได้ให้สอนเรื่องดูจิตอย่างเดียว คือใครจะรู้ว่าคนที่หลวงปู่ทาท่านหลวงปู่ดูลท่านสอนเป็นอริยเจ้าขั้นไหนแล้วเลยสอนให้ดูเท่านั้นพออย่างอื่นไม่ต้อง แต่เรานี่จะมาดูจิตอย่างเดียวได้ยังไง ทานยังไม่ได้ศีลยังไม่ได้เลย จะมาเอาตรงตัวสุดท้ายมันผิดแหละ แล้วก็เรามาทีหลังก็พอไปอ่านตรงนั้นก็เลยงงกันก็ไปเข้าใจผิดไปมาก็ไปปรามาสหลวงปู่ดูลผิดแล้ว นะครูบาอาจารย์ท่านถึงแล้วเศรษฐีสอนเศรษฐีด้วยกัน เลยไปกันได้
แสดงว่าผิดที่คนคัดลอก
หลายๆอย่างเนาะ ทั้งลอกมาด้วยทั้งฟังมาไม่กระดิกกระเดี้ยหูด้วยแล้วก็มาเป็นกันแบบนั้น
โอเคเนาะก็พอสมควรแก่เวลา แล้วก็โอกาสหน้าเผื่อเราจะได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระคุณหลวงพ่อใหม่นะครับ
อืมจ้ะ
โอเควันนี้ก็ ทาง ลูกหลานก็ต้องกราบนมัสการ คุณหลวงพ่อไปก่อนนะครับ
จ้ะจ้ะ